ตอนนี้ยังไม่ได้บีบอาหารออกมาครับ พองขึ้นนะครับ มันเป็นก๊าซนะครับข้างใน ดูไรมา อออยู่ตรงนี้นะครับนี่ เพื่อกินอาหารที่มันออกจากมาในห่อผ้านะครับนี่ครับ นี่ ดูแตกตัวเยอะแล้วนะครับนี่ครับ ก็ตักใช้ได้นะครับเพื่อนๆเราก็ เอาไปขยายต่อได้นะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ แล้วก็ ฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ก็ ก็จะตอบแทนด้วยการหา ข้อมูลหรือว่าเก็บความรู้ต่างๆนะครับ มาตอบแทนให้เพื่อนๆนะครับ ที่อุตส่าห์กดติดตามให้นะครับ ก็ขอบคุณตั้งแต่คนแรกเลยนะครับ ยันปัจจุบันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทดลองเพาะไรแดงสูตรใหม่นะครับ ที่ ผมได้ทำการ ไม่ใช่ว่าเป็นสูตรใหม่ เป็นการปรับแต่งสูตรนะครับ ก็คือ ผมนำเอาสูตรน้ำใสนะครับ มาทำในรูปแบบของการ ค่อยๆบีบสารอาหารออกมาวันละนิดวันละนิดนะครับ คือมันก็เป็นสูตรที่บังเอิญไปพบเจอมานะครับ ก็คือในน้ำปลานะครับเขามี ไรแดงครับ ก็เลย เอาไว้เฉยๆนะครับ ตอนแรกนะครับ ก็ยังไม่เททิ้งแล้วพอไรแดงมันเกิดการแตกตัวขึ้นนะครับ ผมก็เลย มาคิดค้นนะครับ เอาสารอาหารนะครับต่างๆนะครับ ใส่ในห่อผ้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปเลี้ยงนะครับ พอวันแรกนะครับ เราบีบเอาสารอาหารออกมานะครับ เล็กน้อยนะครับ พอวันต่อมาอีกนะครับ เราก็จะบีบออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับทำให้น้ำของเรามันจะไม่เน่าเสียเหมือนตอนที่เรา เทลงครั้งเดียวนะครับ โดย สารอาหารถ้าเราเทลงครั้งเดียวมันอาจจะน้ำเน่าหรือมีกลิ่นเร็วนะครับ ผมก็เลยทำการแบบค่อยบีบออกวันละนิดวันละนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ติดตามรับชมกันนะครับ ไปครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็เป็น น้ำเลี้ยงปลาของผมนะครับ ประมาณหกสิบลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สารอาหารก่อนนะครับนี่ครับ อาจจะมีลำ ลำละเอียดนะครับสองช้อนนะครับ หัวอาหารหมูนะครับ สองช้อนแล้วก็อาหารปลาดุกสองช้อนนะครับ รวมกันเป็นหกช้อนนะครับแล้วก็ ต่อน้ำหกสิบลิตรนะครับ ผมจะใส่ผ้านะครับเพื่อนๆ เป็นที่กองเศษนะครับ จะหมักทิ้งลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาตักใช้เราจะไม่ได้มีเศษ ลำนะครับเพื่อนๆจะให้ดูนะครับนี่ครับ ผมจะหมักใส่ผ้าอย่างนี้นะครับ เพื่อนสามารถ หมักก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะทำแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวขอเอายางมารัดก่อนนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่บีบคั้นเอานะครับ ที่ผมไม่หมักนะครับเพราะว่าการหมักของเรามันก็เริ่ม เริ่มจะทำให้มันมีกลิ่นเร็วนะครับ ผมก็จะเอาแบบสดๆคั้นเอาแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับลองดูนะครับ เป็นการทดลองนะเพื่อนๆ ไม่เสียหายนะครับการทดลอง ไว้ฝั่งนี้ครับ ก็จะปล่อยไรแดงนะครับนี่ นี่ก็เป็นไรแดง สายพันธุ์มาโคนะครับเท่านั้นนะครับ ค่อยจะมีการแตกตัวนะครับนี่ ก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับเพื่อนๆว่าจะมีการแตกตัวหรือเปล่านะครับ เราทำน้ำใสสดๆแบบนี้นะครับไม่ได้หมัก สารอาหารก่อนนะครับเอาแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับนี่ วันต่อมานะครับของ บ่อเพาะน้ำใสของเรานะครับ นี่ครับ โดยที่ถุงอาหารนี้นะครับ ผมจะบีบออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือนี่ครับ พอเราบีบครั้งแรกนะครับ เราจะบีบเอา นี่ ขาวๆนี่นะครับเป็นสารอาหารของเขาอีกนะครับบีบมา วันละนิดวันละนิดนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเน่านะครับนี่ครับ ก็จะมีสารอาหารออกมาอีกนะครับนี่ เราไม่ได้เทใส่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะเน่านะครับก็คือถ้าเราอยากใช้เราก็มาบีบนะครับ บีบออกมาให้ไหลนะครับ โดยสูตรนี้ก็ยังอยู่ในการทดลองนะครับยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับนี่ การแตกตัวของไรนะครับดูครับ ก็มีไร ชุดเล็กขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่ก็มีไปทั่วนะครับ สวนลูกน้ำ <laughs> มากับไรที่ตักเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบ่อไรข้างนอกของผมมัน ไม่มีมุ้งกลาง มุ้งปิดข้างบนไว้นะครับ ยุงก็เลยลงได้นะครับ นี่ครับ พอเรารู้สึกว่าน้ำมันเริ่มใสนะครับ เราก็บีบเอาอาหารนะครับออกมานะครับ อยู่ใน อยู่ในห่อผ้านี้นะครับ ก็คือสารอาหารของเรา นี่ครับ ดูไรตัวเล็กก็เยอะนะครับ นี่ น้ำก็ยังไม่มีกลิ่นนะครับเพื่อนๆมันเป็นสีแดงเพราะว่ามันเป็นน้ำเลี้ยงปลานะครับ ไม่ใช่น้ำประปานะครับ ก็จะสีแดงๆหน่อยนะครับ นี่ครับ รออัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกสักวันสองวันนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าแตกตัวดีอยู่นะครับ นี่ครับ เนาะเดี๋ยวค่อยติดตามอีกนะครับ เอาแล้วครับเพื่อนๆ นี่ก็เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้บีบอาหารออกมาครับ พองขึ้นนะครับ มันเป็นก๊าซนะครับข้างใน ดูไรมา อออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เพื่อกินอาหารที่มันออกจากมาในห่อผ้านะครับ นี่ครับ นี่ ดูแตกตัวเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตักใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เราก็ เอาไปขยายต่อได้นะครับ นี่ครับ ในวันที่สามนี้นะครับ เราต้องตักไปขยายนะครับ เอาไปขยายทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย เอาไปขยายนะครับ ถ้าจะเอาไปให้ปลานะครับ ควรที่จะเอาไปล้างน้ำอีกนะครับเพื่อนๆ นี่ บีบออกมาอีกนะครับ ถ้าเราตักไปใช้แล้วนะครับ จะใช้ได้อยู่ประมาณสี่วันนะครับ บีบออกมาอีก ก็จะมีกลิ่นอ่อนๆนะครับ ยังไม่แรงนะครับกลิ่นตอนนี้ นี่ครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเศษตะกอนมันเป็นน้ำขี้ปลานะครับ ลองดูนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ น้ำก็จะเน่าเสียช้าลงนะครับ นี่ดูขึ้นมาแล้วทีนี้ ก็ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย